เข้าป่าแล้วไม่มีไฟใช้นะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ power inverter หม้อแปลงไฟแบตเป็นไฟบ้านนะครับ สิ่งที่เขาทำได้ก็คือสามารถแปลงไฟแบตเตอรี่แล้วมาให้เราเสียบตรงนี้ได้นะครับ ใช้สำหรับ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีแรงดันไฟฟ้าไม่เกิน ห้าร้อย วัตต์นะครับ อย่างเช่นเปิดพัดลม เปิดไฟ เปิดโน่น เปิดนี่ ชาร์จแบตเตอรี่ ชาร์จ power bank ชาร์จโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะครับ ใช้ได้นะครับ เปิดพัดลมตัวเล็ก พัดลมแคมปิ้ง เครื่องเป่า สระว่ายน้ำ เครื่องเป่าลม เครื่องเป่าเต็นท์ สูบเต็นท์อะไรพวกนี้ ใช้ได้หมดเลยนะครับผม วิธีการใช้งานไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ จำไว้เลยว่าสีแดงบวก สีดำลบ เสียบไปแล้วมาเปิด เปิดตรงนี้ ใช้งานได้เลย ใช้งานได้เลย ถามว่าใช้งานได้นานมากแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ว่าถ้าแบตเต็มอ่ะ ใช้ข้ามวันข้ามคืนได้ยาวๆเลย เพราะว่าตัวนี้ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าแรงดันไม่เกิน ห้าร้อย วัตต์นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันตัด overload เครื่องไม่ได้พังนะครับ แบตไม่ได้พัง มันตัดเฉยๆก็แสดงว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นใช้ไม่ได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ ตัวนี้เหลือ เจ็ดร้อย กว่าบาท หรือ หกร้อย กว่าบาทได้ซ้ำ บางคนกดได้ หกร้อย กว่าบาทได้ซ้ำ แต่ผมไปกดมาได้ในราคา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับ อ่า พิกัดอยู่ที่ตะกร้าด้านล่างนะครับ ไปกดกันได้เลยนะครับ